คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้นะครับเป็นการเปิดพื้นที่เพื่อตีแผ่เรื่องราวความทุกข์ทรมานของผู้เสียหายทั้งสามรายครับที่เข้ารับการรักษาอาการนอนกรนและภาวะหยุดหายใจขณะหลับกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระดับอาจารย์ในโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังย่านลาดปลาเค้าแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นฝันร้ายที่เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลโดยผู้เสียหายประกอบไปด้วยคุณเนลครับวิศวกรหนุ่มที่สูญเสียการพูดปกติคุณบอลผู้ที่หายใจทางปากตลอดเวลาและเพื่อนสนิทของพี่ป๋องกพลที่ยอมทิ้งธุระเพื่อเดินทางมาร่วมรายการทันทีที่ทราบข่าว เริ่มต้นครับที่คู่สามีภรรยาครับอย่างคุณเพลงและคุณเนลโดยพี่หนุ่มกรรชัยให้คุณเพลงเป็นผู้ถ่ายทอดเหตุการณ์เนื่องจากว่าคุณเนลมีปัญหาในการออกเสียงคุณเพลงครับเธอเริ่มเล่าจุดเริ่มต้นของฝันร้ายว่าสามีของเธอมีอาการหยุดหายใจขณะหลับซึ่งเธอสังเกตอาการเห็นความผิดปกติจากการที่เขาหายใจเข้าไปแล้วเงียบหายไปนานๆหลายวินาทีก่อนจะสะดุ้งเฮือกเหมือนคนสำลักน้ำพี่หนุ่มกรรชัยได้เสริมข้อมูลทันทีว่าอาการลักษณะนี้มีความเสี่ยงถึงชีวิตและอาจนำไปสู่ภาวะไหลตายได้ด้วยความกังวลทั้งคู่จึงไปปรึกษาและก็หาข้อมูลจนทราบว่าการรักษาเบื้องต้นคือการทำ sleep test และใช้เครื่องช่วยหายใจ ซี แพป ซึ่งสามีของเธอมีสิทธิประกันสังคมจึงพยายามมองหาโรงพยาบาลที่รองรับสิทธินี้จนกระทั่งมาลงเอยที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งนี้เนื่องจากมีแพทย์เฉพาะทางด้านนี้ประจำอยู่คุณเพลงเธอเล่าต่อนะครับว่าก่อนหน้านี้สามีของเธอเป็นวิศวกรที่ต้องคุมงานก่อสร้างมีบุคลิกภาพดีและพูดจาฉะฉานชัดเจนแต่เมื่อได้เข้าไปปรึกษาแพทย์ท่านดังกล่าวแพทย์ได้ทำการส่องกล้องและวินิจฉัยว่าต่อมทอนซิลโตทั้งสองข้างซึ่งเป็นสาเหตุของการอุดกั้นทางเดินหายใจแพทย์จึงมีการแนะนำแกมชักจูงให้ทำการผ่าตัดโดยอ้างว่าการใช้เครื่อง ซี แพป เป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแต่ต้นเหตุที่แท้จริงคือทอนซิลและโครงสร้างของช่องปากที่ต้องได้รับการแก้ไข แม้คุณเพลงจะพยายามสอบถามถึงทางเลือกในการใช้เครื่อง ซี แพป แต่แพทย์ก็ยืนกรานว่าการผ่าตัดจะทำให้หายขาดได้ในครั้งเดียวด้วยความเชื่อมั่นในชื่อเสียงของโรงพยาบาลและโปรไฟล์ของแพทย์ที่จบการศึกษาจากสถาบันชั้นนำทั้งคู่จึงตัดสินใจยินยอมเข้ารับการผ่าตัดโดยมีการนัดหมายเข้าตรวจแบบผู้ป่วยนอกหลายครั้งเพื่อสร้างประวัติการรักษาก่อนจะได้รับการอนุมัติผ่าตัดครั้งแรก การผ่าตัดครั้งแรกผ่านไปแต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้คุณเพลงเธอเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าหลังการผ่าตัดสามีของเธอต้องถูกส่งตัวเข้าห้อง ไอ ซี ยู ทันทีเนื่องจากเสียเลือดมากและเมื่อสามีฟื้นขึ้นมาสิ่งที่ทำให้เธอและสามีต้องตกตะลึงเมื่อส่องดูภายในช่องปากคือลิ้นไก่ของสามีหายไป คุณเพลงอธิบายว่าลิ้นไก่ถูกตัดออกไปจนหมด รวมถึงเพดานอ่อนและผนังคอหอยบางส่วนก็ถูกคว้านออกไปด้วยสร้างความตกใจให้กับพี่หนุ่มกรรชัยและหมอหมูเป็นอย่างมาก เพราะโดยปกติแล้วการรักษาอาการนอนกรนอาจมีการตัดแต่งลิ้นไก่เพียงบางส่วน แต่ไม่ใช่การตัดทิ้งทั้งหมดเช่นนี้ นอกจากนี้คุณเพลงยังสังเกตเห็นว่าปลายลิ้นของสามีมีรอยแหว่งคล้ายถูกของมีคมหรือเลเซอร์ ซึ่งมาสอบถามแพทย์ แพทย์กลับบ่ายเบี่ยงและบอกเพียงว่าเป็นผลข้างเคียงเล็กน้อยที่เดี๋ยวก็หาย โดยอ้างว่าเป็นดุลยพินิจในการรักษาของเขาหลังจากการผ่าตัดครั้งแรกความทรมานของคุณเนลไม่ได้จบเพียงเท่านั้นครับคุณผู้ชมเขาต้องกลับไปติดตามอาการทุกสัปดาห์ ซึ่งแพทย์ก็จะพบว่ามีพังผืดเกิดขึ้น และทำการจี้ด้วยเลเซอร์สดๆที่ห้องตรวจผู้ป่วยนอก โดยไม่มีการวางยาสลบ สร้างความเจ็บปวดทรมานจนทานอาหารไม่ได้เป็นสัปดาห์ เหตุการณ์มันดำเนินไปในลักษณะวนลูปจนกระทั่งพังผืดเกิดขึ้นมากจนอุดกั้นทางเดินหายใจทำให้คุณเนลเริ่มหายใจไม่ออก แพทย์จึงวินิจฉัยว่าเลเซอร์ไม่สามารถจัดการได้แล้ว และจำเป็นต้องผ่าตัดครั้งที่สองเพื่อเลาะพังผืดออก การผ่าตัดครั้งที่สองกลายเป็นเหตุการณ์วิกฤตที่เกือบพรากชีวิตของคุณเนลไปครับ คุณเพลงเธอเล่าเหตุการณ์ระทึกขวัญว่าหลังการผ่าตัดครั้งที่สองสามีของเธอมีเลือดซึมออกจากแผลในคอไหลลงสู่กระเพาะอาหารในปริมาณมากจนท้องบวมเป่งและอาเจียนออกมาเป็นลิ่มเลือดแม้เธอจะแจ้งพยาบาลและโทรหาแพทย์เจ้าของไข้แต่กลับได้รับคำแนะนำเพียงให้ประคบน้ำแข็งและบ้วนเลือดทิ้งจนกระทั่งกลางดึกคืนนั้นคุณเนลล้มลงหัวฟาดพื้นในห้องพักเนื่องจากเสียเลือดมากจนช็อกพยาบาลที่เข้ามาดูอาการพบว่าความดันตกและชีพจรแผ่วเบาจนต้องรีบตามแพทย์เวรมาดูซึ่งแพทย์เวรประเมินว่าอาการวิกฤตต้องส่งตัวเข้า ไอ ซี ยู ด่วนแต่เมื่อติดต่อไปยังแพทย์เจ้าของไข้แพทย์ท่านนั้นกลับสั่งห้ามไม่ให้ส่งคนไข้เข้า ไอ ซี ยู และยืนยันว่าจะเข้ามาดูอาการเองทั้งที่คนไข้กำลังอยู่ในภาวะวิกฤตตาลอยและเริ่มมองไม่เห็นเมื่อแพทย์เจ้าของไข้เดินทางมาถึงเขาได้ทำการปฐมพยาบาลและหยุดเลือดในห้องพักผู้ป่วยโดยไม่อธิบายรายละเอียดใดๆและไม่มีคำขอโทษหลุดออกมาจากปากแม้แต่คำเดียวหลังจากเหตุการณ์เฉียดตายครั้งนั้นคุณเนลยังคงต้องกลับไปวนเวียนอยู่กับการรักษาแบบเดิมๆคือการจี้พังผืดออกซึ่งในระหว่างนั้นคุณเนลได้พบกับความจริงที่น่าเจ็บปวดอีกอย่างหนึ่งเมื่อมีคนไข้รายอื่นเข้ามาสอบถามเธอถึงผลการรักษาโดยบอกว่าแพทย์ท่านนี้ได้ยกตัวอย่างเคสของคุณเนลว่าเป็นเคสที่ประสบความสำเร็จและกำลังจะหายดีเพื่อเชิญชวนให้คนไข้รายนั้นตัดสินใจผ่าตัดคุณเพลงจึงรีบเล่าความจริงให้กับคนไข้รายนั้นฟังเพื่อไม่ให้หลงเชื่อและตกเป็นเหยื่อรายต่อไปความโหดร้ายดำเนินมาถึงการผ่าตัดครั้งที่สามซึ่งแพทย์อ้างว่าจำเป็นต้องทำเพื่อขยายช่องคอที่มันตีบตันจากพังผืดแม้คุณเพลงและสามีจะเริ่มหมดศรัทธา แต่ด้วยวาทศิลป์ของแพทย์ที่พยายามโน้มน้าวว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วและเนี่ยจะหายขาดประกอบกับสภาพร่างกายของคุณเนลที่หายใจลำบากทำให้ทั้งคู่จำยอมต้องผ่าตัดอีกครั้งแต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมคือกลับไปบ้านได้เพียงห้าวันเลือดก็ไหลลงท้องและอาเจียนเป็นเลือดจนต้องหามส่งโรงพยาบาลกลางดึกและนำไปสู่การผ่าตัดครั้งที่สี่แบบฉุกเฉินเนื่องจากการจี้เลเซอร์ทำลายเนื้อเยื่อจนแผลระเบิดและเลือดไหลไม่หยุดในการผ่าตัดครั้งที่สี่คุณเนลออกมาจากห้องผ่าตัดพร้อมท่อช่วยหายใจและอาการปอดอักเสบจากการสำลักเลือดลงปอดซึ่งแพทย์เจ้าของไข้กลับพูดติดตลกกับเหตุการณ์ความเป็นความตายนี้ว่าเลือดออกเยอะเหมือนหนังจีนเลยเกือบตายคำพูดนี้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คุณเพลงและคุณเนลตัดสินใจว่าจะไม่รักษากับแพทย์คนนี้อีกและโรงพยาบาลนี้อีกต่อไปพวกเขาจึงดำเนินการขอประวัติการรักษาเพื่อย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศิริราชแม้แพทย์คู่กรณีจะพยายามยื้อและเกลี้ยกล่อมให้รักษาต่อหรือแนะนำให้ไปโรงพยาบาลในเครือของตนแต่ทั้งคู่ก็ยืนกรานที่จะไปรักษาที่ศิริราชด้วยตนเองเมื่อย้ายไปที่โรงพยาบาลศิริราชแพทย์ที่นั่นได้ทำการตรวจวินิจฉัยใหม่อย่างละเอียดด้วยการทำ sleep test เอ็ม อาร์ ไอ และ ซี ที สแกน ซึ่งผลการตรวจทำให้แพทย์ศิริราชถึงกับตกใจเพราะการผ่าตัดที่ผ่านมาได้ไปยุ่งเกี่ยวกับจุดที่อันตรายและมีความเสี่ยงสูงมากโดยเฉพาะการตัดลิ้นไก่และเพดานอ่อนออกไปจนหมดพี่หนุ่มกรรชัยได้ขอให้คุณเนลอ้าปากเพื่อขอให้กล้องซูมดูสภาพภายในช่องคอซึ่งภาพที่ปรากฏบนหน้าจอเรียกว่าสร้างความตื่นตะลึงให้กับทุกคนที่อยู่ทางบ้านและก็อยู่ในสตูดิโอเพราะว่าสภาพช่องปากของคุณเนลไม่หลงเหลือลิ้นไก่ให้เห็นมีเพียงตอเล็กๆและพังผืดที่เกาะตัวกันจนทางเดินหายใจตีบตันพี่หนุ่มกรรชัยครับถึงกับอุทานออกมาด้วยความตกใจและก็สงสารเพราะลิ้นไก่มีความสำคัญในการเปล่งเสียงและการกลืนอาหารซึ่งปัจจุบันคุณเนลต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากพูดไม่ชัดเจ็บแผลตลอดเวลาและต้องทนทุกข์ทรมานกับสภาพร่างกายที่เสียหายถาวร เรื่องราวครับมันไม่ได้จบเพียงแค่ความทุกข์ของคุณเนลแต่มันยังมีคุณบอลครับซึ่งเป็นผู้เสียหายอีกรายที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์อันเลวร้ายโดยคุณบอลเล่านะครับว่าตนเองเนี่ยเริ่มต้นจากการไปหาหมอด้วยอาการเจ็บคอและทอนซิลอักเสบแต่กลับถูกแพทย์คนเดียวกันนี้แนะนำให้ผ่าตัดทอนซิลพร้อมกับเสนอขายแพ็กเกจพ่วงว่าไหนๆก็ผ่าแล้วก็ผ่าแก้เรื่องนอนกรนไปด้วยเลยทั้งที่คุณบอลไม่ได้มีปัญหาเรื่องการนอนกรนที่รุนแรงถึงขั้นต้องผ่าตัดแต่ด้วยความเชื่อถือในตัวของแพทย์จึงตกลงทำผลที่ได้คือหลังการผ่าตัดเขาหายใจทางจมูกไม่ออกต้องหายใจทางปากตลอดเวลาและเกิดพังผืดเกาะที่แผลจนช่องคอตีบแคบลงจนเหลือขนาดเพียงแค่นิ้วชี้สอดได้เท่านั้นเขาต้องผ่านการผ่าตัดซ้ำซ้อนและการจี้เลเซอร์เช่นเดียวกับคุณเนลจนกระทั่งวันหนึ่งพยาบาลโทรมาแจ้งว่าแพทย์เจ้าของไข้ได้ลาออกไปแล้วและเดินทางไปต่างประเทศแล้วทิ้งให้เขาต้องเผชิญกับชะตากรรมกับแพทย์ท่านใหม่ที่มารับช่วงต่อซึ่งแพทย์ท่านใหม่นี้เองที่เป็นคนทำเรื่องส่งตัวเข้าไปรักษาต่อที่ศิริราชเพราะเกินความสามารถที่จะแก้ไขได้ ในส่วนของเพื่อนคุณป๋องกพลครับซึ่งเป็นผู้เสียหายรายที่สามซึ่งเดินทางมาเปิดเผยเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อยิ่งกว่าครับในเชิงพฤติกรรมของแพทย์ท่านนี้โดยเพื่อนของพี่ป๋องนะครับเล่าว่าตนเองเป็นคนที่มีอาการนอนกรนและหยุดหายใจขณะหลับมานานกว่าสิบปีโดยใช้เครื่องในการรักษามาตลอดจนกระทั่งเห็นป้ายโฆษณาของแพทย์ท่านนี้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านจึงเข้าไปปรึกษาด้วยความหวังว่าจะหายขาดโดยไม่ต้องใช้เครื่องด้วยความที่เป็นคนรอบคอบเขาได้มีการตรวจค้นประวัติการศึกษาของแพทย์อย่างละเอียดพบว่าเป็นระดับหัวกะทิของประเทศและจบจากต่างประเทศด้วยจึงเกิดความมั่นใจแต่หลังจากผ่าตัดครั้งแรกเขาก็ต้องเผชิญกับภาวะเลือดออกผิดปกติจนต้องแอดมิดซ้ำและต้องผ่าตัดแก้ไขถึงห้าครั้งภายในเวลายี่สิบเดือนจุดพีคของเรื่องราวของเพื่อนพี่ป๋องกพลนะครับอยู่ที่พฤติกรรมส่วนตัวของแพทย์ครับโดยเพื่อนพี่ป๋องเล่าว่าในระหว่างการรักษาที่ยืดเยื้อแพทย์ได้ทำการแอดไลน์ส่วนตัวมาหาไม่ใช่เพื่อติดตามอาการแต่เพื่อมาขอยืมเงินจำนวน สองหมื่นห้าพัน โดยอ้างว่ามีปัญหาเรื่องที่ดินและต้องการเงินหมุนเวียนฉุกเฉินเพื่อนพี่ป๋องรู้สึกตกใจและแปลกใจมากที่แพทย์ระดับอาจารย์ในโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังจะมีพฤติกรรมเช่นนี้เขาพยายามบ่ายเบี่ยงด้วยการอ้างว่าภรรยาไม่อนุมัติการโอนเงินโดยหวังว่าแพทย์จะเลิกล้มความตั้งใจแต่เมื่อถึงวันที่ต้องไปติดตามอาการที่โรงพยาบาลเขาได้พกเงินสดติดตัวไปเพียงธนบัตรใบละห้าร้อยจำนวนสองใบและตัดสินใจพูดกับแพทย์ตรงๆว่ามีเงินติดตัวเพียงเท่านี้หากแพทย์ต้องการจะเอาเขาแบ่งให้ได้ครึ่งหนึ่งคือห้าร้อยบาทโดยในใจลึกๆหวังว่าแพทย์จะปฏิเสธด้วยความละอายแต่ผิดคาดแพทย์กลับคว้าเงินห้าร้อยบาทนั้นไปทันทีสร้างความมึนงงให้กับเพื่อนพี่ป๋องเป็นอย่างมากเพื่อนพี่ป๋องครับยอมรับว่าที่ยอมให้เงินและโอนเพิ่มให้อีกภายหลังรวมเป็นเงิน ห้าพัน บาทเพราะกลัวว่าหากไม่ให้ก็จะส่งผลกระทบต่อการรักษาเนื่องจากตนเองต้องนอนอยู่บนเตียงผ่าตัดภายใต้มีดของหมอคนนี้จึงจำยอมต้องทำตามเพื่อซื้อความปลอดภัยแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับตรงกันข้ามการผ่าตัดครั้งที่สี่และห้ายิ่งทำให้สภาพร่างกายแย่ลงจมูกของเขาถูกตัดกระดูกและผนังกั้นจนทะลุถึงกันล่าสุดเมื่อไปตรวจ sleep test ใหม่พบว่าค่าการหยุดหายใจขณะหลับพุ่งสูงขึ้น ยี่สิบแปด ครั้งต่อชั่วโมงซึ่งแย่กว่าก่อนการผ่าตัดที่มีค่าอยู่ที่ ยี่สิบห้า ครั้งเสียอีกเพื่อนพี่ป๋องเล่าด้วยความเจ็บปวดว่าทุกวันนี้เขายังมีอาการสำลักน้ำมีเสมหะและเลือดไหลลงคอตลอดเวลาและต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากไม่ต่างจากผู้เสียหายรายอื่นในขณะที่รายการกำลังดำเนินอยู่นั้นนะครับก็มีผู้ชมทางบ้านครับส่งเรื่องเข้ามาที่ช่องสามแล้วก็บอกว่าเขาก็คือผู้เสียหายอีกคนที่ได้รับผลกระทบจากหมอคนเดียวกันไปรักษาที่โรงพยาบาลเดียวกันด้วยโดยผู้ชมทางบ้านที่โทรเข้ามานะครับแจ้งว่าตนเองเป็นหนึ่งในเหยื่อของแพทย์รายนี้เช่นกันตั้งแต่เมื่อสามสิบปีก่อนซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าพฤติกรรมและความผิดพลาดนี้อาจเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานโดยที่ไม่มีใครจัดการเขาได้โดยผู้เสียหายรายนี้บอกด้วยนะครับว่าเขาผ่าตอนอายุสาม สิบเก้า หลังจากเขาได้รับการผ่าตัดเขาก็ได้รับผลกระทบมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เขาผ่าตัดมาถึงร้อยกว่าครั้งและที่หนักที่สุดคือการต้องเจาะท้องเพราะทานอาหารเองไม่ได้ในช่วงท้ายรายการครับพี่หนุ่มกรรชัยได้สรุปสถานการณ์ว่าแพทย์คู่กรณีได้มีการลาออกจากโรงพยาบาลและเดินทางไปต่างประเทศแล้วทิ้งให้ผู้เสียหายต้องเผชิญกับผลกระทบทั้งทางร่างกายและก็จิตใจโดยปราศจากการเยียวยาที่ชัดเจนจากทางโรงพยาบาลต้นสังกัดแม้จะมีการยื่นเรื่องร้องเรียนไปแล้วก็ตามแต่เรื่องก็เงียบหายไปพี่หนุ่มกรรชัยย้ำนะครับว่าเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญให้กับสังคมในการตรวจสอบข้อมูลและหาความเห็นที่สองก่อนการตัดสินใจทำการรักษาใดๆเพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้เหมือนกับลิ้นไก่ของคุณเนวที่หายไปตลอดกาล